วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 78 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ เต๋าธรรมชาติมีความสมดุล ชีวิตคนเราก็ต้องรักษาความสมดุล เรื่องราวในโลกล้วนแต่สมดุล การได้และเสียมีความสมดุล ความทุกข์และสุขมีความสมดุล ความสำเร็จและล้มเหลวก็มีความสมดุล หากคนเราไม่ยอมสูญเสีย ย่อมไม่มีทางได้เก็บเกี่ยว หากคนเราไม่ยอมทุกข์ยาก ย่อมไม่ได้พบความสุข หากไม่ผ่านการล้มเหลว จะสั่งสมความสำเร็จได้อย่างไรเล่า ผู้ที่รู้จักสร้างความสมดุลทางสติปัญญา สละความมั่งคั่ง ละทิ้งความหรูหรา มอบอุทิศอย่างเงียบๆ ไม่หลบเลี่ยงงานหนัก แต่การทำงานต้องสอดคล้องกับความเป็นจริง ค่อยๆก้าวหน้าไปตามลำดับ ผลงานจึงไม่สูญเปล่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ล้วนเริ่มต้นจากใต้ฝ่าเท้า ผลตอบแทนที่อุดมสมบูรณ์ ล้วนสั่งสมจากทีละเล็กทีละน้อย ในชีวิตคนเราไม่มีการให้ที่สูญเปล่า ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ฝึกปฏิบัติอย่างวิริยะก้าวหน้า แม้มองหนทางข้างหน้าจะเห็นความยากลำบาก แต่เขากลับมีความสุขกับสิ่งนั้น เมื่อเขาทำงานสำเร็จและพิสูจน์เตาได้แล้ว จึงอยู่ได้ยาวนาน มีอิสรภาพและสมบูรณ์เอง นี่คือการมีความสุขจากความทุกข์ เช่นเดียวกัน เจ้าเมืองเรียกตนว่าผู้โดดเดี่ยว ไม่สมบูรณ์และผู้น้อย รับความผิดไว้กับตน และรับสิ่งอัปมงคลแทนประชาชน เขาแบกรับเรื่องอัปมงคลที่คนทั่วหล้ารังเกียจ คนทั่วหล้าจึงยินดีให้การสนับสนุนเขาโดยไม่ชิงชัง เขาจึงปกครองประเทศให้สงบสุขและอุดมสมบูรณ์ได้ยาวนาน นี่คือสิ่งที่ได้จากการเสียสละ หากอยากปกครองทั่วหล้าให้มั่นคง ต้องเข้าใจเหตุผลของการพูดด้านตรงเหมือนด้านกลับ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 66 อธิบายเหตุผลนี้ไว้อย่างกระจ่างมาก การที่ท้องทะเลเป็นที่บรรจบของลำน้ำนับร้อยๆได้ เป็นเพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน การที่อริยบุคคลอยู่เหนือผู้คนได้ ก็เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นกัน คำว่า อ่อนน้อม หมายถึงมีท่าทีเคารพนบนอบ ดังนั้นอริยบุคคลจะอยู่เหนือผู้คนพึงใช้คำพูดที่อ่อนน้อม คำว่าถ่อมตน หมายถึงการวางตนอยู่ที่ต่ำ ดังนั้นอริยบุคคลจะอยู่หน้าผู้คน พึงต้องวางลาภยศอยู่หลัง แต่มีบางคนกล่าวว่า นี่ไม่เกี่ยวข้องกับฉัน ฉันไม่ใช่เจ้าเมือง ขอเพียงดูแลตัวเองให้ดีก็พอแล้ว คำกล่าวนี้ไม่ผิดแต่อย่างใด ทุกชีวิตล้วนมีการปกป้องความปลอดภัยของตนเองเป็นภารกิจอันดับแรก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณ แต่ต้องใช้วิธีการปกป้องตนเองให้ถูกต้อง หากการกระทำกับเป้าหมายสวนทางกัน ยิ่งอยากได้ความปลอดภัยเท่าไร กลับจะยิ่งตกอยู่ในอันตราย หลักเกณฑ์ทางสังคมคือระบบลูกของกฎธรรมชาติ มนุษย์คือสมาชิกคนหนึ่งในมวลชีวิต ดังนั้นหากมนุษย์อยากปกป้องตนเอง นอกจากเดินบนวิถีที่ถูกต้องแล้ว ก็ไม่มีหนทางอื่นให้เดินอีก วิธีที่ถูกต้องคืออะไร วิธีที่ถูกต้องคือ ให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย มอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร ประโยคที่ว่าให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย หมายถึง ในด้านที่มีรูป มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้อื่น ส่วนในด้านที่ไร้รูป ไม่มีความคิดที่จะทำร้ายชีวิต หรือให้โทษแก่ผู้อื่น การมอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร หมายถึง ในด้านที่มีรูป กล้าแบกรับ พยายามทำให้ดีอย่างเต็มที่ ในด้านที่ไร้รูป เมื่อทำแล้วต้องปล่อยวาง ไม่คิดคำนวณผลได้เสีย เมื่อคนเราทำได้ถึงขั้นนี้ ดูคล้ายโง่เขลา ไม่คิดคำนึงถึงตนเองเลยแม้แต่น้อย แต่การที่เขาไม่คำนึงถึงตนเอง มวลชีวิตที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากเขา จะมามอบความอบอุ่นให้เขา ฟ้าดินที่ได้รับการปกป้องจากเขา จะดูแลเขา พลังงานเชิงบวกที่รวมตัวกัน เพราะเขาจะหวนกลับมาหล่อเลี้ยงเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ ล้วนจะหวนกลับมาสู่เขาเป็นทวีคูณ ดังเช่น การทำธุรกิจ คนเราจะพยายามมากเพียงใด หากเงินทุนมีจำกัด ผลตอบแทนย่อมจำกัด แต่หากหุ้นส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนทุ่มเทกำลังทั้งหมด ใช้เต้าเต๋อเป็นเงินทุน และถือมวลชีวิตเป็นตลาด มาลงทุนต่อชีวิตเขา อัตราผลตอบแทนนี้จะเปรียบเทียบกับธุรกิจการค้าเล็กๆของส่วนบุคคลได้อย่างไร ดังนั้นจึงกล่าวว่า กฎธรรมชาติมีความสมดุล การปกครองประเทศต้องรักษาความสมดุล การปฏิบัติตนก็ต้องรักษาความสมดุล ในชีวิตคนเรา การจัดการปัญหา ถือการยอมให้สักก้าวเป็นสำคัญ เมื่อถอยสักก้าว จึงวางรากฐานเพื่อความก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้น การปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความใจกว้างสักหน่อยคือโชค การให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่นจึงเป็นรากฐานของการให้คุณประโยชน์แก่ตนเอง เพราะการสละกับการได้ของชีวิตไม่เคยหนีพ้นกฎแห่งกรรม สละน้อยได้น้อย สละมากได้มาก ไม่สละเลยย่อมไม่ได้อะไรเลย จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2358